ฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้เรามาสอนเล่น East Island นะครับ มันมี East ด้วยนะ
เหรอ เล่นยังไงเนี่ย
ถ้าจำ
ตัดต้นไม้ก่อนเนาะ
ตัดว่าทำให้แล้วตัดต้นไม้
ปลูกข้าว
ใช่ปลูก ข้าวแล้วก็เข้าไปในประตูแวบมันจะมีพวกคนที่ ขายข้าวหิวโหยอยู่
เอาข้าวให้วัวกิน ตัดต้นไม้
อภัยมาบ้านวัดได้ด้วยนะ
คุยกับคนนี้ เขาบอกว่าเขา เป็นผู้เชี่ยวชาญ ไปดูที่ ร้านเขาไหม
มาอาแพ
มี pumpkin seed กับ blueberry seed แล้วก็
ว้าว
pumpkin แต่ว่าฉันไม่มีตังค์
ก็ถอดลาไปก่อนสิ
ก็เลยบอกให้เขาออกไปจากเกาะเราก่อน
ว้าวน่ารัก
ให้เขาไปแล้ว เพราะว่า
ทำไมเหรอ
วัวไม่ค่อยมีความสุข วัวกินอะไร
ผมไม่ค่อยมีความสุขกับเขาใช่ไหม
ไม่ค่อยมีความสุขกับกาแฟนี่แหละ
ตลกอะ แพรว่าขอลองไปดูไอเล่นอาแพรก่อนเนาะ อาแพรวัดมาแล้ว โอ้
ใครจะไปสร้างโต๊ะ
ฮี โตวัดซะ
วัดปลูกข้าวให้อาแพรหน่อย
วัดปลูกไม่ได้
มาวัด
วัดปลูก
สร้างโต๊ะให้อาแพรแล้วเหรอ
แค่ว่าสร้างให้แล้ว
เออไม่ตรงนี้เป็นรู
อ๋อเขาให้ขุด
นี่
ว้าว
เราจะไปเมือง
แบบ
เข้าเมืองกัน
อาแพร
ไป เข้าเมืองกัน
ไปไว้มีแผนที่ ด้วย
ถ้าอยากไปบ้านวัดแต่ไปไหม
วู้ ฮู้ ก็ดีนะแต่ว่า บ้านวัดยังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่อ่ะวัดไม่มีบ้านด้วยวัดทำแต่นา
ไม่มีบ้าน
ทำแต่นา
นี่เรามาอยู่ในเมืองแล้ว เป็นหมู่บ้าน
อาแพรว่าขอไปฆ่าสลามก่อนนะ
จะมีถ่านหินที่ขุด อยู่ตรงนู้น
ไปขุดกันว่าต้องการขุดอยู่พอดีเลย
แล้วก็จะมีเหล็กด้วย
อาแพรลองมาดูรูปภาพกันก่อนไหม
ถ้าเราไปขุดเหล็กเราก็จะได้เอาไปทำ ของ
อันที่เป็นทำอันนั้นน่ะวัดให้เหล็กอาแพรแล้วแพรก็เอามาซื้อเอง ว่าต้องการขุดถ่าน เพราะว่ามีเหล็กเยอะจากที่บ้านแล้ว
ได้อะไรมาไม่รู้
วัดขุดถ่าน ก็ได้หินมาไง
ได้สโตนเหรอ
ใช่หินมันก็สำคัญกับเครื่องสร้างเหล็กของวัดเหมือนกัน
เขาบอกว่าให้กลับไปได้แล้วอ่ะ ขุดไปไม่กี่อันเลย
ใครอ่ะ
ไกด์
โอเควะ
โอ้
อแพรเดี๋ยวแพรไปต่อสู้สลามกับวานไหม
ได้เลย อะไรจะสู้ได้เหรอจะไม่โดนมันฆ่าเหรอ
ถ้ากินผักเพิ่มเลือดก็น่าจะได้นะวัดเดี๋ยววัดให้ผักเองเดี๋ยววัดจัดเลี้ยงให้โอเคไหม
วัดเลี้ยงเหรอ
เดี๋ยววัดเลี้ยงมันจะมีโอกาสได้เกียร์มาเกียร์เอาไว้ทำแบบเตาเผาแบบอัตโนมัติอะจำได้ไหมเป้าหมายนี้ก็คือทำ เตาเผาอัตโนมัติ
เราจะได้เตาเผาอัตโนมัติแล้วเหรอ
ใช่ไม่เราต้องอัปเกรดอันที่เป็นแบบรูปสถานที่เราก่อนให้เป็น อันสามอ่ะ แล้วมันก็จะมีพวกเครื่อง ขึ้นมาเราต้องดูว่ามันทำยังไงก่อนอ่ะแต่
เมื่อกี้เขาบอกให้แพรทำอะไรไม่รู้แล้วสรุปดาบเราไปสู้กับสลามมาแพรต้องซื้อดาบไหม
ซื้อดาบ ว่าจะเอาไปสู้กับสลาม แป๊บนึงเรื่องไปอยู่ อาแพ
แพรมีดาบแล้ว
มา เดี๋ยววัดเอาผักให้ ผักเอาไป27นะ เอาให้27ประมาณนี้นะ เก็บให้เลย
เอาไปทำอะไรเหรอไปขายเหรอ
ไม่เอาไปกินระหว่างต่อสู้นะ
เราสู้สลามเราจะได้อะไรเหรอ
เราสู้สลามแล้วเราจะได้เกียร์ที่จะเอามาทำเครื่องเผาเอาเมื่อกี้โตหน้าโตตาย
แล้วแพรขอปลูกข้าวก่อนได้ไหม
ใจหายวับเลย
ระหว่างเราไปสู้กับสลามแพรขอไปซื้อ เมล็ดข้าวโฮลวีตก่อน
Holy moly แป๊บนึงกำลัง flying to hub อยู่ มาแล้ว โอเคว่าจะขายข้าวก่อนอันดับแรกเลยข้าวมีเยอะและรู้ไหมเยอะเท่าไหร่เยอะจนที่ไม่ไว้ขอขายวีก่อนรู้ไหมเยอะจนที่เพชรจะอิจฉาได้186ขายหนึ่งก่อน
อุ้ย
โอเคแล้วอันนี้ 36
ใครขี่วัว ไปซื้อข้าวก่อนนะ คนขายข้าวอยู่ไหนเอ่ย
โอเค
คนขายข้าว
แล้วก็ส้มสอง
นี่แพรขายข้าวก่อน นี่ farmer ซื้อเมล็ดข้าวหน่อย โอ้ยไม่มีตังค์อ่ะ
27 อาแพ้ต้องขายข้าวกับคนที่ชื่อว่าทอมก่อน
ได้แล้วมีตังค์แล้ว ซื้อเมล็ดข้าวแล้วกลับบ้านก่อนนะ เพราะทำอะไรอยู่
กำลังซื้อขายกันอยู่ หลังจากนั้นก็ขาย slime ball 37โอเค ต้องขายไป2คนใช่ไหมล่ะ โอเค วิ่ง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 ลืมเปิดคลิป วิ่งไปเก็บ slime ball ก่อน เฮ้ย เอีย
ปลูกข้าว
มาแพรมา Island วัดปะเนี่ย
ยังเลย
เมื่อกี้ว่าเห็นคำขึ้นว่า Friend is joy I Island พัด Island น่ะ ไม่รู้ทำไม
เพื่อนคนอื่นหรือเปล่า
อาจจะ
ป้าแพรพร้อมแล้ว
มากลับบ้านก่อน มาแพรว่าคุยเอาไม่พร้อมแป๊บนึงนะ
ถ้าเราตายเราจะ เสียของในตัวไหม
ไม่รู้
ป้าไม่เคยตายเลยเหรอ
ยังไม่เคย
มันอ่อนเหรอ
ว่ากลัวตาย ว่าก็เลยไม่ตายว่าเลยกินแบบพวกผักพวกเพิ่มเลือด
อุ้ยแพรเห็นหิ่งห้อย แพรเห็นหิ่งห้อย
น่าจับใช่ไหม
ป้าแพรอยากเอาแครอทไปขายยังเลยถ้าทางจะได้ราคา
แครอทมันแพงกว่า มันแพงนะ
โอ้แครเลเวล2
แต่ว่าเดี๋ยวว่าเอาไปให้ขาย ดึงหัวหอมออกมาก่อน
อยากจับแมลงอ่ะ
ยึด เอา
วัวนอนอยู่
ลงไปเอา
ไหนดูซิ
หาย หาย อันยืดหาย
อุ้ยแมลงแมลง อุ้ยต้องมีไม้อีก ตัดไม้ตัดไม้
ตัดไม้ทำอะไรปะ
ตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้ตัดไม้
เราเก็บวีดก่อนนะแม่
ตัดไม้ ปึ๊บ ซื้อที่จับแมลง
โบนัส
เป็นไงล่ะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ
ปึ๊บ
อมตะอมตะ
หิ่งห้อยหนีอ่ะ ได้แล้วหนึ่งตัว นี่เนี่ย นี่ได้แล้วสองตัวโอ้โหตัวนู้นบินไปไกลเลย นั่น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 ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้
ทำไมครับหิ่งห้อยมีไว้ทำอะไรเหรอครับ
ไม่รู้อ่ะเอาเพชรจับไปขาย
จะได้ราคาเหรอ
กระโดด นี่ ไม่รู้ว่าแพ้ขายทุกอย่าง ที่ได้เงิน เป็นไงเป็นไง
อะไร ว้า
เราเยี่ยมสูง
ว
ว่าเราจะไปฆ่าสลามกันยัง
แป๊บนึงว่ายังไม่ค่อยพร้อมอ่ะแป๊บนึงนะเราขอจัดเรียงพวกของก่อน
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เนี่ย
โอเค พอได้อยู่นะแป๊บนึงว่าขอเผาพวกเหล็กก่อนเอา เข้าไปเข้าไปยัดยา
เงินเยอะ
หืม
เอาออกเอาออกเอานี้ออก เอาออก แค่50 อันนี้กี่140เว้ย
เอาละ เรามาขาย
จะมากไปไหนเนี่ยเอาแพ้พร้อมแล้ว
ก็จะขาย
ให้ไว้พร้อมที่จะไปแล้ว
ไปที่ไหน เราต้องไปที่ไหน เราถึงจะไปฆ่าสลามให้มีดาบไม้
เข้าแป๊บนึงนะวัด อภัยซื้อดาบหินมาได้
แพยังไม่มีอ่ะสิ แพต้องขาย น้ำผึ้งที่ไหนเนี่ยไม่ใช่น้ำผึ้ง น้ำหิ่งห้อย
อภัยว่าพร้อมต่อสู้และพร้อมกับดาบสุดเท่ที่อยู่ตรงคอพร้อมจะฟันไหลทุกที โดม
แล้วเราไปที่ไหนอะพาแพรไปสินี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวเขียว
อะไร ตัวสีเขียว อะไรเป็นตัวสีเขียว
ๆว่าพาแพรไปสิ
แป๊บนึงว่ากำลังขายของอยู่ เข้ามาเพื่อขายของมาไหม แป๊บนึงนะว่ากำลังขายของอยู่ จึ๊บ
เจอแล้วต้องมาขายกับเบเกอร์หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
เบเกอร์ก็บ้าแล้
tomato sauce grape
ว
นี่ไงแครอท ขายดีกว่าที่บ้านให้ไหม
ไม่ แครอทเอาไว้ถ้าไปขายหมดอ่ะ มันจะหายไปหมดเลยนะแล้วเลือดใครก็จะไม่เพิ่มอีกเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ มันไม่ได้เพิ่มมันต้องกินแครอทเท่านั้นถึงจะเพิ่ม
วัดมาหรือยัง
ก็ลดนะ มันกำลังไปพร้อมกับถือดาบสุดเท่ เฟี้ยวเฟี้ยว มันไม่มีเสียงหรอกว่าแอคเสียง ติดต้นไม้ กำลังไป เฮ้
อืม
มาแล้ว
แพงซื้อดาบสโตนไม่ได้
อะไรที่ไหน อยู่ที่บ้านเหรอ
ติ๊กถูกนี่คืออะไรเหรอ คือเรามีแล้วเหรอ
น่าจะใช่ใช่มีแล้ว
ดาบแพงก็มีแล้วนะไม่ติ๊กอ่ะ
ไม่เป็นแค่ดาบไม้ไม่รู้อะ
ชอบเนี่ยดาบ
อาแพลองทำขอพ่อขอลองดูดาบหินหน่อย เอ๊ะ
แต่ไม่มีหิน
40 อันเหรอโอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยววัดไป
อาแพรไม่มีหิน
แป๊บนึงนะว่ากำลังจะไปเยี่ยมบ้านแพรอยู่โอเค วัดเอาหินมาให้แล้ว นี่หิน มารับแล้ว
ไปเก็บเกี่ยวกัน ป้อนวัวก่อนนะ กินไหม
ก็เก็บก่อน แป๊บนึง ก็เก็บของที่วัดดอบก่อน นึงนะเอาแพรว่าขอเก็บของที่วัดดอบก่อนนะ ให้ได้ประมาณโอเค
ไหนอะ
มี50โอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวโยนเลยนะ
แพ้ใช้กี่อันเนี่ย
40 อันวัดให้ไปละ40 อันตอนนี้ว่าเหลือ10 อัน
ขอบคุณครับ
จะลืมขุดไม้ด้วยเหรอฮ่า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 
โอเค โอเค
ล่วง
ดาบดาบดาบ
ดาบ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 
โอ้ยต้องเอาไม้ด้วย
ดาบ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 
ตัดไม้ก่อน
ตึงตึง
น่าจะได้แล้วนะ เอาล่ะ
มาตัดไม้ได้ไหม วัดแย่งแพ้ตัดไม้ได้ไหม
ที่มีรูปคอและติ๊กถูกหมายถึงว่าเราทำได้ เรามีของสามารถคราฟได้ ทำไปแล้ว เอาล่ะแพ้ได้ดาบ หินมาแล้ว
มาอยู่ไหน เฟี้ยวเฟี้ยว ไปกัน ตึงตึงเราเทพดาบหินทั้งสองขั้น ตึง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 
ไป
ตึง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 
มาแล้ว
แป๊บนึงรอไว้ด้วย
ได้เลยเดี๋ยวไปขายของรอ
โอเคว่ามาแล้ว
ไปขายของรอก่อนนะ
ถ้าแพ้ไหม
ขายของอยู่ แพ้ไปขุดหินรอก่อนนะ
โหลด
แพ้ไม่มีเบ็ดตกปลาเลยอ่ะ
เบ็ดตกปลามันเพื่ออะไรอ่ะ
ตกปลาไง
อ๋อดูไป
เบ็ดตกปลา
มาแล้วโอเค
เจอแพ้ไหม
ตื้อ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 
เจอแพ้ไหม
ตื้อ ตื้อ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 สกายบอก
แพ้อยู่ในเหมืองเจอแพ้เปล่า
ว่ากำลังวิ่งไปอยู่ ถ้าไม่เจอนี่ อัดเริ่มอัดคลิปเลยคอยดู อันนี้แทนที่เป็นอันเนี้ยคำซูนอันนั้นไม่ใช่ต่อนะ
ไหนวะน่ะ
กำลัง ว่าเห็นอาแพกำลังปีนเขาอยู่
โอเคเราเจอกันแล้วไป
ไปตามมาตึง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 
ไปทางไหน จิ้งจอกเก้าหาง
อันนี้มันหนึ่งหางนะเว้ย
อืม
ตึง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 
อยู่ทางไหน
ตึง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 
เราน่าจะเทรดกับเพื่อนได้นะ
ตึงตึงตึง
นี่ไงจับมือใช่ไหม
ใช่ฮะ Who can it be ตามมา
คืออะไรวะ slime Island ต้องคุยกับคนนี้เหรอ
คุยกันก่อน
อะไรเนี่ย
แม่เข้ากันเลย ไม่ต้องรอแล้ว
รอใคร
รอเขาพูดเลย เฮ้ย ก็แพ้มีสลามสีฟ้าด้วยเราต้องไปฆ่าก่อน สลามสีฟ้าคือสลามที่เกือบแรสลามแรกลางๆอ่ะ
มาแล้ว
ว้าวได้สลามสีฟ้าแล้ว
โอ้เรามีตีมอนด้วย
แพ้สลามวันเลือดลดกินแครอท
ตีมอนตีมอนอ๋อเนี่ยเหรอสลาม
ใช่สลาม
โอ้โอ้
เราฆ่าแล้วเราเลือดลดด้วยนะพูดจริง เราก็เลยต้องเอาแครอทมาให้กินไง
คนนี้เขาจะ train เราหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะเขาเท่มากเขาใช้ดาบเหล็ก แพ้ก็คือสีเขียวคืออันที่หาง่ายที่สุด สีฟ้าคืออันที่หายากนิดนึงส่วนอันสีชมพูหายากที่สุด
มันรู้มาแพ้
เข้าใจใช่ไหมคะ ว่าขอไปขุด bamboo ก่อน bamboo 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 แบมไม่รู้
ตัวนี้ตัวใหญ่
ฮะ โอเคเดี๋ยวไปช่วยฮัทแพ้สีฟ้ามันเกิดขึ้นแล้วแพ้รีบกุลุมฆ่าเร็วฆ่ามันสีชมพูหายากที่สุดวัดต้องฆ่ามันก่อน ชมพูตายแพ้วัดได้สีชมพูมาแล้ว
ได้ยังไงเหรอ
อ๋อเราต้องฆ่าตัวสีชมพู
มีของด้วย
สีชมพูแพ้ได้อะไรมา
สีได้สีชมพูไงสลามสีชมพู
ว้าวแพ้ได้ gear box มาหรือเปล่า
gear box เป็นยังไง
เป็นรูปเกียร์แป๊บนึงกินแครอทก่อนจะตาย
เหมือนตีโพริงเลยมี gear stick
นี่ไงอาแพรีบฆ่าตัวสีฟ้าเร็วแป๊บนึงมาเพิ่มเลือดก่อนเราเตรียมฆ่าและยำ ตายแล้วน่าจะไปเกิดที่เกาะของน่าจะไม่หายมั้งแพ้ตัวสีฟ้าตัวอย่างใหญ่เลย
ใช่ ย่า โอ้ยคนนั้นขี่ไก่มาโกโร่
น่ารัก น่ารักอะอยากขี่มั่ง ว้าวมีสลามมาไม่ไหวไม่ไหวกินแครอทก่อน
ได้ slime king token คืออะไรไม่รู้
ตรงที่เพื่อนเขาลุมกันยืนอยู่อะคือ slime king token
ฮะ
ตรงที่เพื่อนเขาลุมกันยืนอยู่อะคือ slime king token
ยังไม่เห็นเพื่อนเลย เพื่อนลุมอยู่ตรงไหน
นั่นอะคนหลายๆคนน่ะตรงที่เป็นเสาสีเขียวๆอะเห็นไหมตรงนั้นอะน่ะ
อ๋อ
ยืนอยู่กันหลายคนเลยเห็นไหม
อ๋อ เห็นแล้วไปดูสิ
เนี่ยยืนอยู่กันเป็นร้อยล้านคน หลายคนอะ แต่ว่าเรา AFK ฟาร์มสลามหมุนก็ได้
เขายืนทำอะไรกันนะเฮ้ยนี่เฟรนช์ฟรายหรือเปล่า
ฮะ
ตรงเสาเนี่ย เหมือนเฟรนช์ฟรายนะ
เอ้ามีคนตายแล้ว
Summon Slime King อ๋อเขาจะสู้กับบอสเหรอ
โอ้ยเจ็บ
เขายืนทำอะไร เขายืนทำอะไรกันนะ
แพ้ช่วยด้วยว่าจะตาย กินแครอทก่อน
ไปกำลังวิ่งกลับไป
แครอทหมดแล้ว แพ้แครอทของวาใช้หมดแล้วอะ
แพ้ให้เอาไหมแพ้ไม่ได้ใช้เลย
แพ้ก็แพ้เลือดไม่ลดไงใช่ไหม
แพ้เดินเดินฟันฟันแล้วหนีอ่ะแพ้ไม่ได้เดินนิ่ง
แพ้ขอ
drop ไงวะ อุ้ย
อุ้ย
มาตรงนี้มาตรงนี้
มาแพ้ว่าจะตายแล้วแป๊บนึงว่าเหลือโลหกไปปีขึ้นไปบนภูเขากัน
มา ออกมา
เลือดค่อยๆเพิ่ม
เป็นไงบ้าง
เลือดค่อยๆเพิ่มอยู่
ใครกำลังจะวัดอยู่ไหนอะลงไปแล้วเหรอ
กิน
drop ไงอะ drop ไหม
กด E ได้ป่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะขอศึกษาก่อน
วัดกินผลไม้อื่นก็ได้ว่าพกผลไม้อื่นติดตัวมา
Backspace
คืออะไร
โอเค Backspace อ้าว
ปัก
ไม่ใช่อันนี้
แปลกมาก นี่กำลังเพิ่มว่าไปฆ่าสลามต่อดีกว่า โอเคเรารู้ไหมทำไมถึงว่าต้องให้กินแครอทมันเพิ่มเลือดได้เร็วกว่า เฮ้ยโอเคมีสีฟ้าปรากฏตัวขึ้นมา
รุย
เฮ้ยอาแพ้รีบฆ่าแล้วมันจะตายแล้วอ้าววัดฆ่าไปแล้ว
แพ้ไม่ได้
อันหนึ่งวัดจะตาย
แพ้มาไม่ทัน ให้ยังไงอ่ะ
มันก็ไม่รู้ เพื่อว่าจะบอกหน่อย แมปเราอ่ะมันอยู่ใกล้ๆมากเลยนะ แบบอยู่ใกล้ๆสุดๆอ่ะ อยู่ไกลนิดนึง
อืม
ไม่โดน
แพ้รู้แล้ว
อ้าวสลามี่
ว่าไม่ได้ ตอนกินมันจะมีแท่งใช่ป่ะวัด ใช่ไหม
กูกุโร่ครับ
ชื่อโกโกโร่เหรอ
ว่าสร้างไก่ไม่เป็นอ่ะ แพ้ตายแล้วเราของมันจะไม่หายนะมันจะมาเกิดที่มือตรงกลางอ่ะ
โอเค ป้าตายแล้วเหรอ
ใช่ว่าตายแล้วมันล่วงตาย กลับมาแล้ว
ยา
เลือดจะได้เพิ่มด้วย
ยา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  วันนี้
ไอ้เย่
เราฟาร์มแล้วเราก็น่าจะรวยแล้วแหละ
โอ้ เย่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 ไอ้เย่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 อะแพ้ตามมาเราได้เกียร์กันแล้วใช่ไหมแพ้
แพ้ได้กี่อันเดียวเองต้องได้กี่อัน
ว่าไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าได้กี่อัน
แพ้มีสีฟ้าด้วยมันจะฆ่าสีฟ้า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 วันได้ว่าได้เกียร์
แพ้ฆ่าทุกตัว
ว่าได้เกียร์สี
แพ้ไม่สนว่าจะเป็นสีอะไร
แพ้ว่าได้เกียร์สีเกียร์ที่ได้ drop จากตัวสีฟ้ามาหนึ่งอันเกียร์ที่ drop จากตัวสีเขียวมาสองอัน
ได้เกียร์จะจับกับตัวสีเขียวด้วยเหรอ
ใช่
ยา
โอ้ตัว
ยายายา
มนุษย์จะตายแล้วไง
แพ้ยังไม่ตาย แพ้มีศิลปะการต่อสู้แต่ว่าบอกว่าเป็นทหาร
อะไร
ทำไมช่างอ่อนแออย่างนี้
ก็เพราะว่ามันไม่มีปืนนี่มัน
จะดาบเหรอ
ใช่ แต่ในนั้นมันก็มีชุดเกราะด้วยไง
ยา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 
คิด ชื่อ
พลังตัวใหญ่ ตัวสีชมพูไม่มาแล้วเหรอ
ตัวสีชมพูมันหายาก มันบอกแล้ว
สลามคิงโทเค็น
ตายแล้ว ว่า
<laughs> ว้า ไม่ เราใช้ขวานสู้ได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยว่าใช้ดาบน่าจะดีกว่า น่าจะแรงกว่านะ
ไหนลองดูดิขวานไม้
ฮัทเนี่ย
ตีได้ด้วยจริงด้วยเอ้ยไม่ตีไม่ได้
เพื่อนเขาใช้อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นขวานของการต่อสู้
เย่ว่าเลเวล6คอมาเลเวล6อย่าฟิวฟิว
คอมแบทหรือเปล่า เราไม่มี skill เหรอ
ไม่มีอ่ะ อย่า
น่าจะมีนะ
ฮึดฟิวฟิว
ใครจะตายแล้วใครจะตายแล้วใครจะตายแล้ว
ฮึดฟิวฟิวเดี๋ยวค่ะให้โอเคค่ะแล้ว
ไปกินแครอทกัน
ฟิวฟิวฟิวฮึดฟิวอแพมีสลามสีฟ้า น่ารักอแพว่าให้อแพค่ะ
ตายซะ
เพื่อนอย่ามาฆ่าวัดแย่งมัน
เย้ ตีด้วยกันนี่แหละนี่ เราแพ้ได้ slime ball
อแพว่า ได้เกียร์สลามสีขาวมา
โอ้โหเชี่ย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 
อแพว่าได้อะไรมาก็ไม่รู้
แพ้ไปขายได้ไหม
เป็นเหมือนเป็นแผ่นเสียงอะ
ไหนแผ่นเสียง อุ้ยเพื่อน
ฟิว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 
ต่อหน้าต่อตา แกฆ่าเพื่อนฉัน
ฟิวยังอยากฟิวฟิวฟิวว่าจะตายแล้ว
แกฆ่าเพื่อนฉัน
ฮึดเชียวเชียว
ถ้าอยากไปอัปเกรดดาบ
ว่าจะตายแล้ว
เรากลับบ้านกันดีไหมไปอัปเกรดดาบกันเถอะ
แต่ว่าเราต้องวัดตายแล้ว
มาตายแล้ว
อาแพ
โอ้ยสีฟ้ามา
ว่าขอลองกลับไปบ้านขอลองทำอะไรอะไรก่อนนะ
ได้เลยเราแพจะตามไป
อาแพฆ่าตัวสีฟ้าให้ได้ก่อนอาแพถึงจะเทพ
นี่ไงฆ่าได้แล้วเนี่ย
โอเคเทพมาก
แน่นอนแพรเป็นเทพแห่งการต่อสู้แพรกลับบ้านแล้ว
ว่าจะไปซื้อแบบเอมเมอรัล
มันมีสองประตูประตูไหนเนี่ย
กดรูปอันนั้นก็ได้เลยไม่
ไม่แพรอยากจะไปขายของกับคนนั้นก่อน
ประตูนั้นไม่ประตู
นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ว่าไป
กดเมแลนกดไมแลนสิ
ไม่แพรอยากจะไปขายของ
อันนี้ไม่ใช่ มันคนละอันกัน
อ้าว
เราต้องกลับประตูที่เรามา อันที่อยู่ใกล้ๆที่เป็นแผ่นๆน่ะ
แพรจะไปขายของ
นั่นน่ะประตูนั่นน่ะเห็นไหมที่เพื่อนเขาแวะไม่
แล้วเนี่ยอันนี้ไปไหน
อันนี้ไปที่บ้านเรา
อ๋อ
ไมโวไม่เกี่ยวว่าไมโว
นี่เราขายของคนนี้ก่อน นี่โอ้ได้5 คอย นี่ กินบ็อกซ์นี่
ก็อีกก็เล็ก
เราต้องใช้สีชมพูป่ะไม่ต้องใช้ใช่ไหมเอาแพ้ขายนะ
ขายเลยไม่ต้องใช้
โอเคขายแล้ว สีฟ้า ขาย แล้วเราเอาเกียร์ไปทำอะไรวะเฮ้ยแพ้รวยแล้วเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ 1,000 แต่แพ้ไม่รู้ drop แครอทยังไง ยังเป็นปริศนา
มันขี้เกียจใช้และใช้ไม้เลย
บล็อก
ไม้บ้านเราก็มีเยอะ
ว่าเอาเกียร์ไปทำอะไรต่ออ่ะ
เกียร์เราต้องใช้เกียร์เจ้าตัวสีชมพูมั้ง มันต้องหายากอะ
มันมีบอกด้วยเหรอสีอะไร
มันไม่รู้ว่าเดาเอาแต่ว่าไว้เห็นว่าพี่ซิลเซเกอร์เขาทำแบบนี้แหละ วัดดึงออกมาจับขน เสร็จแล้วสามลูก ได้เวลาตายซะตึ๊ด
ได้ crystal iron มาหนึ่งอัน
ตึ๊ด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 
มาทำอะไรได้วะ Red jukebox disc อภัยได้ jukebox disc เหมือนกัน
Jukebox disc คืออะไร เป็นแผ่น disc สีเขาได้แผ่น disc สีฟ้า
Tomato seed
Tomato seed เกือบแทงอะแพงกว่า potato อีก
Tomato
ใช่แพงกว่า potato มันเอาที่ <laughs> เอาไว้เอาไม้มาเผาต่อ
แล้วเรากลับไป craft ของที่บ้านเราเหรอ กลับบ้าน
ตอนนี้ว่ากำลังเผาเหล็กอยู่ มาเก็บอันเย็น อันเย็น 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 อัน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปต่อไปเราจะเก็บวัสดุมาทำต่อนะครับ
เดี๋ยวเรา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ชุบ